กลับมาอีกครั้งกับการเปิดกล่องสุ่มรอบนี้เป็นกล่องสุ่มเครื่องเขียนซึ่งจะมี2ราคาด้วยกันนั่นก็คือ199และ299บาทไม่รู้ว่ารอบนี้เปิดมาแล้วจะคุ้มค่าขนาดไหนแล้วเราจะได้อะไรดีๆหรือเปล่าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยัง ช่องฉันเนาะ
โอเค
ก็เป็นว่านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Jubjang ครั้งนี้เนี่ยเราก็ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยไม่ต้องปรบมือเยอะขนาดไหนค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มีเลยมีอยู่สองคน
ได้ค่ะอยู่กัน2 คน โอเคค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยหลังจากที่เราไม่ค่อยได้แบบว่ามาเห็นหน้าเห็นตากันแบบนี้มานานนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยแจงแบบชอบดู TikTok ไงแล้วก็แบบเห็นจาก TikTok ว่าแบบเอ้ยมันมีของน่าสนใจเยอะมากเลยนะครั้งนี้เราก็เลยมีของอย่างหนึ่งเอามาสุ่มให้เพื่อนๆดูพี่แอบบอกไปแล้วเดี๋ยวเป็นของสุ่มอ่ะคือต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะคะเคร่งเครียดกับการอ่านหนังสือสอบกันเยอะมากใช่ไหมปางช่วงนี้น้องๆใกล้สอบกันแล้วเนาะ
ใช่ค่ะก็อยากให้สอบเสร็จเร็วๆนะแล้วก็กลับมาหาพวกพี่พวกพี่ยังอยู่ตรงนี้
ที่เป็นกำลังใจทุกคนตรงนี้เสมอนะคะก็ถ้าใครเครียดจากการอ่านหนังสือสอบเนี่ยสามารถกลับมาหาพวกพี่ได้จะพร้อมเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะครั้งนี้เนี่ยก็จะบอกว่าเรามาทำคลิปอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการเรียนการสอบของน้องๆดีกว่าเพราะว่ารอบนี้ Jubjang ไปเจอของอย่างหนึ่งมาเป็นกล่องสุ่มที่เกี่ยวกับเครื่องเขียนซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแจงเป็นคนที่ชอบสะสมเครื่องเขียนมากๆไม่ว่าจะเป็นปากกาสมุดอะไรต่างๆถามพี่ปางได้เลยเวลาไปทุกที่สิ่งที่แจงจะต้องไปดูก็คือ
ดินสอปากกา
จะชอบมากๆโดยเฉพาะของที่มันมุ้งมิ้งน่ารักน่ารักเนี่ยจะชอบเก็บไว้นะคะเพราะว่าสมัยเรียนแจงเชื่อว่าสิ่งที่ทำให้เราจำได้ดีที่สุดก็คือการเลคเชอร์แล้วก็ทำให้มันเป็นสี การที่มันมีสีอยู่ในหนังสือสมุดหรือว่าเลคเชอร์ต่างๆของเราเนี่ยมันจะช่วยเรื่องความจำมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคนครั้งนี้เราก็เลยมีนี่
เฮ้ยไหนบอกว่าสุ่ม
สุ่มไงอันนี้คือกล่องสุ่มเครื่องเขียนค่ะทุกคนมี2กล่องหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมซื้อมา2กล่องหลายในเมื่อมันสุ่มเหมือนกันจะบอกว่ามันมี2ราคาจะมีราคา199บาทและ299บาทค่ะแต่ว่าบางทีTikTok
จริงเหรอ
ก็ลดราคาเนาะก็จะมีแบบรู้สึก199นี่จะเหลือ195นะคะ
ว้ายถูกเกิน
ใช่แต่ว่าต้องมาดูของในกล่องก่อนว่าเราสุ่มมาแล้วจะคุ้มหรือเปล่าถ้าให้เทียบน้ำหนักเนี่ยคิดว่า อันนี้น่าจะ199เพราะเบากว่าอันนี้น่าจะ299
อุ้ยแต่ว่ากิมมิคของกล่องสุดยอดมากไหนลองยื่นมาให้น้องๆดูซิ
นี่น่ารักไหม น่ารักไหม
น่ารักมาก
แกเขามีชื่อฉันด้วยอ่ะ
จุ๊บจุ๋ง
Jubjang Jubjang
แน่นอนละ
อ่านยังไงวะนี่มีชื่อด้วยเนาะน่ารักเนาะมาเรามาเริ่มมาที่กล่องแรกเลยดีกว่าเราเอาราคาไหนก่อนดี
เอาของแบบไม่แพงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวของแพงอาจจะของเยอะเดี๋ยวจะรีวิวนาน
แต่ฉันก็ไม่แน่ใจไงว่าอันไหนคือแบบของแพงกว่า
ก เอาเน้นอันปริมาณไว้ก่อน
โอเคงั้นเอากล่องน้อยมาก่อนดีกว่านี่เหมือนกันเลยมีชื่อเหมือนกันนะคะเปิดมาปุ๊บว้าว เฮ้ยเขามีแบบบอกด้วยว่ามีอะไรบ้าง ที่เราเห็นนะคะก็จะมีพวกปากกาไฮไลท์อะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ แต่ขอดูความคุ้มค่าของกล่องก่อนเฮ้ยคุ้มมากเราได้กระดาษเยอะมากดูดิ
เฮ้ย เยอะเกิน
ไม่ใช่อันนี้เขาเป็นแค่แบบฐานรองมีอะไรไหมในเนี้ย
เอาก็ต้องมีของสิ
ไม่มี
อ่ะ
ไม่ใช่ของอยู่นี่
อ๋อ
นี่ค่ะอันนี้น่าจะเป็น199ที่แจงจ่ายมา195มาลองดูกันดีกว่านะคะว่าในซองนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างคือ สมุด เป็นสมุดเล่มเล็กนะคะเอาไว้จดพวกเลคเชอร์อะไรแบบนี้ชึบมีเส้นด้วยนะคะกระดาษก็ดูท่าทางแล้วน่าจะเขียนง่ายอันนี้เป็นรู้สึกว่าน่าจะเป็นกระเป๋าดินสอนะคะกระเป๋าดินสอเป็นผ้านี่เราต้องดึงโบตรงนี้ปึ๊บ แก้มันออกมา ฮึบแก้มันออกมา นี่เฮ้ยใบใหญ่ใช้ได้นะคะเนี่ย
เฮ้ยฉันเคยใช้แบบเนี้ยที่แบบมัดเชือกอะ
ใช่ก็คือเราลูดตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็ใส่แบบใส่ของจุได้เยอะนะคะพอเราใส่ของเสร็จเราก็เอามามัด
ทำให้มันเล็กลง
เราได้ใส่กระเป๋าได้ง่ายๆอันนี้ถือว่าดีเพราะว่าแจงเป็นคนที่มีปากกาเยอะมากนะคะมีประโยชน์
แต่ถ้าเกิดมันเยอะเกินไปมันก็ไม่ต้องมัดไงมันก็เป็นใบใหญ่
ใช่ โห และทั้งหมดนี่คือกองปากกานะคะ เป็นปากกาที่แบบว่ามียี่ห้อทั้งหมดเลยอะแกกลับด้านให้ดูนี่ เริ่มมาที่ไฮไลท์ก่อนเลยดีกว่านะคะเป็นไฮไลท์สีเหลืองนี่มี2หัวด้วยนะคะก็จะมีหัวเล็กแล้วก็หัวใหญ่ลองมาเขียนดูซิว่ามันจะติดหรือเปล่าปึ๊บเฮ้ย เขียนง่ายนะเส้นชัดด้วย ดู มี2หัวนะคะสีเหลืองถือว่าผ่านอันนี้เขียนติดสีที่2ปึ๊บเนี่ยดูดิสีสวยมากมันเป็นสีออกพาสเทล ปกติเนี่ยมันจะมีสีแบบ เข้มๆใช่ไหมแบบเรืองแสงแต่ที่ Jubjang ชอบเอาไปใช้เลคเชอร์เนี่ยจะเป็นสีแนวพาสเทลนะคะเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันดูสบายตาแล้วก็ต่อไปนะคะเซตนี้เนี่ยที่เขาให้มาจะเป็นเซตที่มีหลายสีในแท่งเดียวทุกคนดูสังเกตดีเห็นปะมันจะมีทั้งสีอ่อนแล้วก็สีเข้มแบบม่วงอ่อนม่วงเข้มน้ำเงินอ่อนน้ำเงินเข้มชมพูอ่อนชมพูเข้มแล้วก็ส้มอ่อนแล้วก็เป็นส้มเข้มหรือว่าอาจจะออกแดงไปเลยนะคะ
อันนี้มันจะเป็นหัวเล็กกับหัวใหญ่
ใช่นี่เป็นหัวเล็กกับหัวใหญ่มาลองเขียนดูมาอุ้ยเขียนง่ายอ่ะอันนี้สวยมากแกฉันชอบแล้วนี่หัวใหญ่นะคะ นี่ สวยนะเฮ้ยโอเคอยู่เขียนง่ายนะคะทุกคนสีส้มก็สวยเอาจริงๆแกที่เขาให้มาเขียนติดทุกแท่งเราก็สวยทุกสีด้วยนะ
ของใหม่ไง
ต่อไปเป็นสีชมพูเข้มกับชมพูอ่อนอันนี้ชมพูเข้ม ส่วนนี้ชมพูอ่อน สวยมาก ยังไม่หมดที่เขาให้มามีเซตนี้ด้วย เป็นเซตปากกาน้ำเงินกับปากกาแดง แล้วก็มี liquid
เอ้ยยี่ห้อนี้ฉันชอบที่มันลายจุดอ่ะ
น่ารักเนาะใช่น่ารักมาก
ฉันใช้ตั้งแต่ตอนมัธยมตอนนี้ยังมีอยู่เลย
น่ารัก อันนี้น่ารักมาก แล้วคือต้องบอกว่าสมัยเรียนเนี่ย Jubjang เป็นคนที่ชอบปากกาหัวแหลม และดูแหลมเวอร์ อันนี้ของอะไรอะ Faster นะคะ เป็นรุ่น Dirty Dot หัวเนี่ยจะอยู่ที่
นี่ดี
0.38 หาคำตอบ เฮ้ย แกถึงแม้ว่ามันจะเป็นหัวเล็ก แต่เขียนลื่นมาก แล้วดีมาก ส่วนอันนี้เป็นสีแดงนะคะ เราจะขีดเส้นใต้ เขาไม่ได้ให้มันบรรทัดเรามาเนาะ แป๊บนึง มันหัวจะรวมนิดนึง โอเค เข้าที่แหละ อี
ขีดคือกัน
อ๋อ มันต้องเทสปากกานิดนึง
เออ
อ่ะ หาคำตอบ ดีนะเนี่ยที่เขาให้แบบเทปลบคำผิดมาด้วยอ่ะ ไม่งั้นแย่แน่เลย เนี่ยเห็นไหม แจงละเลงไว้อยู่ตรงเนี้ย จะลบให้ดู เฮ้ย ใช้ได้ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพักอันนี้ไว้ก่อน เพราะว่าเรายังมีกล่องนี้อยู่ กล่องนี้คือ 299 199 ว่าคุ้มแล้ว 299 จะคุ้มขนาดไหน มาดูกันเลยดีกว่า 1 2 ปอง
โอ้เยอะนะนี่
อย่างแรกเลยคือเหมือนกันเลย สมุดแต่เป็นสมุดลายจุดนะคะ ทุกคนเห็นลายจุดไหม
อืม
อาจจะมองยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าลายจุดเขามันจะไม่ค่อยต่างจากตัวพื้นเท่าไหร่
พอกระดับพอกระดับ
แล้วก็จะเป็นสมุดที่เขียนชื่อได้ เขียนวิชาได้ว่าอันนี้วิชาแบบภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย แล้วก็น่าจะเป็นสมุดที่มีเส้นเหมือนกันนะครับผม ต่อมาอุ้ยปากกาเยอะมาก เดี๋ยวเพิ่งรีวิวปากกาเรามาดูนี่ก่อนดีกว่า อุ้ย
อะไรอ่ะ
แกเป็นสีพาสเทล
อุ้ยชอบมาก
สีสวยมาก สีไม้พาสเทล Color Pep ทั้งหมด 12 สีนะคะ เป็นพาสเทลทั้งหมดเลย
สมัยเราเรียนนะมันไม่มีนะสีพาสเทลปากกาไม้อย่างเงี้ย
ใช่ มันจะมีแค่สีแบบทั่วไป แต่อันนี้เป็นพาสเทล แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ แท่งมันไม่เหมือนกับที่อื่นตรงที่ว่าแท่งมันไม่กลมว่ะ สีสวยมาก แกแท่งมันเป็นสามเหลี่ยม เรามา test สีกันดีกว่า เรามาดูกันนะคะว่ามันจะเขียนติดหรือเปล่า ความโรคจิตอย่างหนึ่งคือ ห้ามเอาสีมาปนกัน ถ้าเป็นสีใหม่ คุณต้องเก็บเข้าที่เท่านั้น เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ ฉันแอบเล็งไว้แล้ว เมื่อกี้ฉันทำรูไว้ด้วยว่ามันต้องอยู่ตรงกลางระหว่างสีฟ้ากับสีชมพูนะคะ สีม่วง ห้ามเก็บผิดที่ ใครเป็นแบบนี้มาคะ ถ้าใครเป็นแบบนี้เนี่ย คอมเมนต์มาหน่อยนะว่าแบบน้องๆสมัยนี้นี่คือยังเป็นกันอยู่หรือเปล่า ลองระบายดูมา
ฉันซื้อไว้แบบเนี้ยกล่องหนึ่งเหมือนกันเอาไว้จดไดอารี่
อันนี้คือระบายเบาๆ อันนี้คือระบายเบาๆ อันนี้คือระบายหนักๆ จริงๆแล้วว่าปากกาไฮไลท์นี่คือถ้ามีสีกล่องนี้ไม่จำเป็นเลยนะ เราเขียนเสร็จปุ๊บแล้วก็ระบายได้ ต่อไป โห อันนี้จะเป็นเซตปากกาแล้ว ฉันว่ามันเยอะ เยอะแบบเยอะเลยอ่ะ ขออนุญาตเทเลยแล้วกันนะคะ อ่ะ นี่คือปากกาของเราที่เราแกะออกมาทั้งหมดนะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันมีอันซ้ำบ้างประปราย โดยเฉพาะอันนี้
แต่ทั้งหมดคือของใหม่นะ
ทั้งหมดคือของใหม่เราไม่ได้เอามาปนกันนะคะ อันนี้ก็คือ ซ้ำอันหนึ่ง เพราะว่าคือต้องบอกก่อนนะคะว่าสีน้ำเงินเนี่ยเป็นสีที่ฮอตฮิต เพราะว่าหลายๆคนเวลาจดเลคเชอร์หรือว่ากฎระเบียบของโรงเรียนเนาะ ก็คือเขาจะให้ใช้ปากกาสีน้ำเงินถูกปะ เพราะว่าสมัยแจงเรียนนะปากกาดำมันจะไม่สามารถจดงานส่งคุณครูได้ต้องเป็นสีน้ำเงินเท่านั้น
ดำใช้ได้นะ
ของฉันใช้ไม่ได้ว่ะ
ที่จีน
อ๋อที่จีนใช้ได้
ที่จีนนิยมใช้สีดำมากกว่าสีน้ำเงิน
แต่ที่บ้านเราอ่ะอาจจะเป็นสีน้ำเงินมากกว่า แล้วก็ที่ซ้ำนะคะจะมีอันนี้ แต่ว่าไอตัวเทป liquid tape เนี่ยเขาจะให้เป็นคนละสีมา
เป็นปอกสีฟ้าแทน
เขียนลื่นมาก แต่ที่ชอบ ก็คือจะเป็นปากการุ่นนี้ อาจจะมองเห็นว่าเป็นปากกาปกติ แต่จริงๆแล้วอันนี้มันเป็น brush ก็คือจะเป็นหัวแบบหัวพู่กัน
โอ้เครื่องสำอาง
ไม่ใช่ อันนี้เป็นหัวพู่กันแบบนี้ครับ ง่ายๆเลย เราใช้พู่กันแบบไหนก็แบบนั้น ดูดิ โอ้ยดีมาก แล้วก็เขียนแบบเส้นเล็กได้ เส้นใหญ่ได้ เส้นเล็กได้ เส้นใหญ่ เส้นเล็ก เส้นใหญ่
เอาไว้ใช้กับพวกภาษาอังกฤษตัวเขียน
ใช่ ชอบอ่ะ มันใช้ได้หมดเลยแก แล้วเขียนดีเวอร์ เราจะจดก็ได้อ่ะ จด จอดอจด
อาจจะยากนิดนึง
เพราะว่ามันเป็นหัวแปรงไง แต่อีกอันนึงที่เขาให้มาก็คือ
กบเหลาเหรอ
กบเหลาดินสอแพนด้า
โอ้ยมาคู่กับอันนั้นไง
เอาไว้เหลาสี ทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่า คุ้มค่านะ ชอบแล้วก็สามารถใช้ได้จริงด้วยนะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากตื่นเต้นกับการเรียนของตัวเอง อยากให้ตัวหนังสือเนี่ยแบบมันมีความมุ้งมิ้งน่าดูน่าอ่านและช่วยในเรื่องของความจำ อันนี้เขามีวิจัยออกมาแล้วนะคะ ว่าเวลาเราจดเลคเชอร์อะไรไปก็ตามแต่ พอมันมีสีสันต่างๆเนี่ยมันจะช่วยเรื่องความจำได้นะคะ เพราะว่าตอนที่แจงเรียนต้องบอกก่อนว่าอันนี้ไม่ได้อวดนะ แต่ว่าแจงอะเป็นคนที่แบบว่าทำเลคเชอร์แล้วแบบว่าจะให้เพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า sec ไหนสาขาไหนก็คือจะมาขอเลคเชอร์ของแจงทั้งหมดเวลาเราเรียนวิชาเดียวกัน ซึ่งเลคเชอร์ของแจงอะมันจะเป็นแบบสีทั้งหมดเลย ถ้ามีโอกาสได้กลับไปที่บ้านเก่าแล้วเจอเลคเชอร์ของตัวเอง แจงจะเอามาเปิดเผยให้ดูกันนะคะ ว่าแจงจดไปได้เยอะขนาดไหน และทุกหน้าพูดตรงๆเลยว่าสวยทุกหน้า เพราะว่าสีสันแบบจัดเต็มมากทั้งระบายทั้งวาดรูปอะไรต่างๆนานา แต่ช่วยในเรื่องของความจำได้จริงๆค่ะ เอาเป็นว่าครั้งนี้เนี่ยสำหรับกล่องสุ่มเครื่องเขียนของ Jubjang เนี่ยก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบหรือว่าอยากลองสุ่มกันดูก็สามารถไปหาสุ่มกันได้นะสำหรับครั้งนี้ Jubjang ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เป็นกำลังใจให้ทุกๆการสอบนะคะ ตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจเรียนนะคะ ทุกคน แล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ